สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Kru-Bomb จาก Kru-Bomb Goalkeeping นะครับวันนี้เราก็กลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันในแบรนด์จากทางฝั่งอเมริกากันบ้างนะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ย มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยด้วยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าผมจะบอกว่าเป็นแบรนด์แรกๆนะครับที่ทำการตีตลาดในเมืองไทยแบรนด์อินดี้แบรนด์แรกๆจากเมืองนอกนะครับที่มีตลาดในเมืองไทยนะครับมีการ มีตัวแทนจำหน่ายนะครับในเมืองไทยนะครับซึ่งแบรนด์นี้นะครับถ้าใคร ดูบอลไทยนะครับอาจจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Aviata นะครับสำหรับ Aviata นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเคยเป็นแบรนด์ดาวรุ่งนะครับคือเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากนะครับ grow ได้รวดเร็วมากในฝั่งอเมริกานะครับณตอนนี้นะครับก็คงไม่เรียกว่าเป็นแบรนด์ดาวรุ่งอีกต่อไปเพราะว่าเรียกได้ว่าเอ่อมันติดตลาดแล้วนะครับในทางฝั่งนั้นทางอเมริกานะครับทางฝั่งเราเนี่ยก็จะมีร้านทางร้านเบสนะครับที่ดึงเข้ามานะครับเข้ามาขายทำให้ อ่าเป็นที่รู้จักในเมืองไทยนะครับซึ่ง รอบนี้นะครับรุ่นที่จะเอามาทำการพรีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า Aviata Stretta Feuer อ่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ Thailand ยู เอส เอ นะครับเป็นเวอร์ชันที่ห้านะครับเป็น วี ไฟว์ นะครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยผมผมสนใจอีกส่วนหนึ่งคือชื่อของมันนะครับชื่อรุ่นของมันเนี่ยมีคำว่า Feuer นะครับ Feuer เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันแปลว่าไฟนะครับก็ซึ่งมันเป็นถุงมือจากฝั่งอเมริกาแต่ว่ามีชื่อว่า Feuer นะครับทำให้ผมสะกิดใจผมนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมนะครับแต่ผมยังหาคำตอบไม่ได้นะครับใครใครรู้คำตอบนะครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับผมอยากทราบเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เรียกว่า Stretta นะครับ Stretta เนี่ยผมเนี่ยชอบมากในรุ่นที่ก่อนๆตั้งแต่เวอร์ชัน เอ่อผมจำไม่ได้ว่าสองหรือสามนะครับก็จะเป็นรุ่นที่ผมชอบมากแล้วก็ เรียกได้ว่าซื้อแทบกับแทบจะทุกการตัดเย็บที่เขามีนะครับในรุ่นนั้นถ้าใครเคยติดตามนะครับทางเฟซบุ๊กของผมหรือว่าผมเคยเขียนไว้เกี่ยวกับแบรนด์นี้นะครับผมจะเคยบอกไว้ว่านะครับแบรนด์เนี้ย Aviata เนี่ยผมดูแล้วมันไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะครับมันเป็นแบรนด์ที่ ดูเรียบค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับธรรมดานะครับแต่สิ่งที่ผมชอบนะครับคือผมบอกว่าไม่มีอะไรแต่ผมอะซื้อมา สี่ถึงห้า คู่ละนะครับก็เรียกได้ว่ามันต้องมีความโดดเด่นแน่นอนนะครับมันต้องมีอะไรที่ที่มัน ทำให้เราอยากซื้อนะครับซึ่งสิ่งนั้นนะที่ผมคิดออกก็คือว่าเรื่องของความมาตรฐานนะครับของตัว ชิ้นงานนะครับมันดูดีมันดูโอเคมากนะครับมันมาตรฐานดีมากนะครับยังไงอยากรู้ว่ามันน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของการตัดเย็บของรุ่นนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Gecko Grip Pro Cut นะครับซึ่ง ถามว่ามันเป็นยังไงนะครับดูจาก ภาพแล้วนะครับคำจริงๆคำว่า Gecko เนี่ยมันแปลว่าตุ๊กแกนะครับตุ๊กแกซึ่ง สังเกตว่ามันก็จะเหมือนนิ้วของตุ๊กแกซึ่งมันค่อนข้างเรียวนะครับแล้วก็ปลายมันจะนูนออกมานะครับเป็น นึกออกใช่ไหมครับมันเหมือนตุ๊กแกนะครับก็ถามว่ามันเป็นแบบไหนนะครับจริงๆแล้วมันก็จะคล้ายกับของ เอช โอ เอช โอ นะครับก็จะมี Gecko เหมือนกันนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะออกมาคล้ายกันในส่วนของของ mesh ของ gusset นะครับก็จะเป็นผ้านะครับในส่วนของ gusset คือส่วนนี้ครับส่วนที่ ช่องว่างระหว่างนิ้วระหว่างโฟมนะครับ ก็จะเป็นผ้านะครับทำให้เวลาเรา ขยับนิ้วนะครับค่อนข้าง ขยับได้สะดวกนะครับไม่ถ้าเป็นยางเนี่ยถ้าเป็นลาเท็กซ์นะครับมันจะค่อนข้างมันสวยนะแต่ว่าเวลาขยับมันจะมันจะเสียดสีกันมันจะติดนิดหน่อยนะครับตัวนี้ข้อดีของมันคือมันจะทำให้ขยับนิ้วได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของโฟมเนี่ยนะครับก็จะลากมาถึงในส่วนของหลังมือเลยนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งทำให้ เราสามารถใช้ส่วนนะครับ ของสันมือเนี่ยส่วนนี้ครับด้านนอกเนี่ย ปัดบอลได้นะครับมันจะ มันจะทำมันจะช่วยตรงนี้เราได้มากขึ้นนะครับสังเกตว่ามันจะ มีโฟมเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ในส่วนของนิ้วหัวแม่มือนะครับก็จะเป็น wrap over นะครับจริงๆแล้วมันเหมือน over under ใช่ไหมครับก็ ในส่วนของ under จริงๆมันก็มันเป็นโฟมแยกมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับแต่สวยงามนะครับทำแล้วดูสวยงามมากนะครับก็กระชับดีด้วยนิ้วนิ้วหัวแม่มือเนี่ยไม่รู้สึกว่ามัน อ่า เทอะทะนะครับกำลังพอดีนะครับ สำหรับโฟมของรุ่นนี้นะครับจะมีชื่อว่า Magnetic All Weather Contact Latex นะครับก็อย่างชื่อของมันนะครับก็จะเป็นโฟมประเภท Contact นะครับซึ่ง ทำโดยของ Aviata เองนะครับซึ่งถ้าถ้าคนที่เคยลองใช้จะทราบว่าเป็นโฟมที่มีคุณภาพดีเลยนะครับก็มีความเหนียวที่หลายคนบอกว่าอยู่ได้นานมากนะครับส่วนตัวโฟมนะครับมีความหนาสี่มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีโฟมรองหนาอีกสี่ สี่มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ ในส่วนของ body นะครับของ Aviata รุ่นนี้นะครับ Stretta Thailand ยู เอส เอ เนี่ย มีความน่าสนใจมากนะครับตรงที่ว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Exclusive ของ Thailand โดยเฉพาะเลยนะครับเนื่องจากว่าสังเกตว่าตรงนิ้วหัวนิ้วก้อยขวามือของผมนะครับ เป็น ธงชาติไทยนะครับแล้วก็นิ้วก้อยด้านซ้ายเป็นธงชาติอเมริกานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยในรุ่นของ ยู เอส เอ เนี่ยก็จะเป็นตรงนิ้วก้อยทั้งสองฝั่งจะเป็นธงอเมริกาทั้งคู่นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยมัน เป็นตัวที่ทำพิเศษเฉพาะบ้านเรานะครับก็ร้านคุณเบสนะครับก็ทำขึ้นมานะครับมีธงไทยด้วย มันเป็นความลงตัวตรงที่ว่านะครับธงอเมริกาเนี่ยธงอเมริกันก็จะมี สีแดงสีน้ำเงินสีขาวของไทยก็จะเป็นธงจะมีสีแดงน้ำเงินขาวเหมือนกันนะครับพอทำมาปุ๊บมันกลับเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับดูแล้วสวยงามนะครับ สองฝั่งเนี่ย body เนี่ยจะเป็นสีคนละสีกันสังเกตนะครับมันมันจะเป็นคนละสีกันสลับขั้วกันนะครับทั้งหมดโดยสิ้นเชิงก็จะทำให้ออกมาได้แปลกตานะครับน่าสวยงามมากนะครับในส่วนของโลโก้นะครับก็จะเป็นโลโก้เป็นซิลิโคนนะครับนูนขึ้นมานะครับ จะไม่ใช่โลโก้ที่เป็นลาเทคติดกันไปเลยนะครับทั้งสองด้านนะครับสีก็สลับกันนะครับแล้วก็มี ชื่อยี่ห้อนะครับ Aviata นะครับอยู่ตรงนิ้วชี้นะครับ ตรงนิ้วหัวแม่มือนะครับก็จะมีคำว่า Feuer นะครับเป็นชื่อชื่อรุ่นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับตรงส่วนของหลังมือนะครับตรงสีน้ำเงินและสีแดงนะครับสองตัวนี้นะครับอ่ามันเป็น วัสดุที่ทาง Aviata เรียกว่า Aviata โอ ทู Thermal Control นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น มีความสามารถในการปรับสภาพตามอุณหภูมินะครับได้นะครับก็ทำให้ จาก commercial ที่บอกแล้วนะครับก็คือประมาณว่าจะจะช่วยทำให้ เราใส่ถุงมือเนี่ยได้ในทุกสภาพอากาศนะครับก็จะไม่รู้สึกร้อนหรือหนาวมากจนเกิน ร้อนหรือหนาวจนเกินไปนะครับ ในส่วนของ อตรงนิ้ว กลางและนิ้วนางนะครับสังเกตว่าตรงนี้นะครับจะเป็น นูนขึ้นมาตรงนี้จะเป็นโซน choke ซิลิโคนแยกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับ จริงๆแล้ว ผมว่ามันมันเหมือน ทางไปทั้งโซน choke แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น shock zone นะครับในส่วนที่ช่วย ดูดซับแรงกระแทกหน่อยเพราะว่ามันอยู่ตรงประมาณข้อข้อนิ้วพอดีนะครับผมว่าตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างโอเคมากนะครับ มันช่วยซับแรงกระแทกได้จากจากทางด้านหน้าได้เหมือนกันนะครับ น่าสนใจครับการออกแบบตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเรียกได้ว่ามันมันไม่เยอะนะครับแล้วมันก็ไม่น้อยมันผ่านความคิดกระบวนความคิดกระบวนการคิดนะครับมา อย่างดีนะครับ ในส่วนของข้อมือนะครับข้อมือของยี่ห้อนี้เนี่ยก็จะเป็น สายรัดก่อนนะครับจะเป็นสายรัดแบบผ้ายืดนะครับสายรัดของยี่ห้อนี้จะเป็นสายรัดแบบผ้ายืดนะครับจะเป็นผ้ายืดที่ ทำสีนะครับเป็นสีแดงขาวนะครับสลับกันนะครับให้เข้ากับตัว body ของมันนะครับก็ เป็น มีความน่าสนใจตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นสายรัดที่ไม่ใช่เหมือนกับของ Adidas นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ มันจะไม่ติด ง่ายเหมือน Adidas นะครับมันติดอยู่แล้วครับแต่ว่ามันจะไม่แบบ ฟึบติดแล้วไปเป็นพืชเลยนะครับก็จะต่างกันนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะ นะครับพอรัดเข้ามาโอเคสายรัดเสร็จ แล้วก็ในส่วนของข้อมือเลยนะครับก็จะเป็นข้อมือแบบผ้ายืดนะครับผ้ายืดสีแดงสวยงามนะครับเข้ากับตัว body นะครับก็ มี pull loop ด้วยนะครับในส่วนของการดึงช่วยในการดึงนะครับทำให้ดึงได้ง่ายขึ้นนะครับ สายรัดนะครับพอรัดแล้วก็ มีความพอดีนะครับ สวยงาม ก็สำหรับผมผมดึงประมาณนี้นะครับก็จะมีตัวนี้จะมีหน้าต่างปักชื่อได้นะครับก็ ถ้าใครอยากให้มันอยู่ตรงกลางก็ดึงมาเยอะๆนะครับแต่ว่าผมว่ามันจะมันจะทำให้ ตัวสายรัดเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวค่อยๆดึงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะ อย่างที่เราทราบครับสายยัดสายรัดมันมันมันยานได้เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆยืดไปเดี๋ยวสักพักมันก็จะไปถึงจุดที่เราต้องการเองนะครับน่าเสียดายเล็กน้อยนะครับในส่วนของสายรัดเนี่ย อ่ามันเป็นสีแดงทั้งสองฝั่งนะครับจริงๆถ้า คิดเอาเองนะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นสีน้ำเงินตาม ตามสีของ body ได้ก็น่าจะดีเพราะว่ามันมันสลับสีกันทั้งสองด้านโดยโดยเกือบทุกส่วนของของมันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าสลับสีได้อีกสักจุดหนึ่งนะครับน่าจะฟินเลยนะครับโอเคมากนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะมี finger safe นะครับเป็น finger safe แบบแบบอ่อนนะครับก็ทั้งห้านิ้วเลยนะครับ finger safe แบบอ่อนของ Aviata เนี่ยจะเป็น finger safe ที่มีความ แข็งแรงกว่าฟิงอ่อนในบางประเภทอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งสังเกตว่าเราลองดูนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็น แผ่นเดียวเลยนะครับบางบางรุ่นฟิงอ่อนจะเป็นฟิงอ่อนแบบนี้นะครับซึ่งมันจะดูค่อนข้าง บอบบางนะครับก็ฟิงอ่อนตัวนี้จะแข็งขึ้นมาหน่อยนึงนะครับน้ำหนักมากมากขึ้นนิดนึงนะครับแต่สัมผัสได้รู้สึกได้นะครับถือแล้วรู้สึกว่ามันหนักกว่ากันหน่อยนะครับ สำหรับสนนราคานะครับของยี่ห้อนี้นะครับรุ่นนี้ Aviata Stretta Feuer Thailand ยู เอส เอ เวอร์ชัน ห้า นะครับเวอร์ชันห้านะครับตัวนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งสามารถ หาซื้อได้ที่ร้านคุณเบสนะครับก็ Best Goalkeeper Glove นะครับแล้วก็นอกจากร้านคุณเบสเนี่ยก็จะมีร้านของคุณชิสนะอีกร้านหนึ่งนะครับมีชื่อว่า Keeper Indie นะครับของทางโคราชนะครับสามารถไปลองได้ที่นั่นเหมือนกันนะครับก็เป็นรุ่นที่จริงๆแล้ว ถ้ามองจากภาพผมอาจจะรู้สึกว่ามันมันธรรมดาจริงๆแล้วมันน่าสนใจมากนะครับ เราได้ลองใส่แล้วยังรู้สึกชื่นชอบเหมือนเดิมก็คือในความเป็น Aviata นะครับก็คือความมาตรฐานนะครับใส่แล้วมันโอเคกับความรู้สึกมากนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับสำหรับตัว Aviata ตัวนี้เนี่ยก็เป็นยังเป็นรุ่นที่ผมรู้สึกไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับเป็นรุ่นที่ มีความ เหมาะสมพอดีมือผมผมเป็นคนไม่ใส่ Finger Safe นะครับถอด Finger Safe ออกแล้วรู้สึกว่าโอเคมากผมชอบมากสำหรับคนที่ชอบใส่ Finger Safe นะครับก็ สามารถ ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องข้ามไซส์ขึ้นไปเพราะว่ามันเป็น Finger Safe แบบอ่อนนะครับใส่แล้วโอเคมากตรงตรงไซส์โอเคแล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่ ผมว่างบงบงบถึงอ่ะ สองพันห้าร้อย เนี่ยไม่รู้สึกว่ามันไม่ ไม่คุ้มอ่ะนึกออกไหมครับมันรู้สึกว่ามันคุ้มนะครับ สองพันห้าร้อย เนี่ยโอเคเลยแล้วก็ชิ้นงานเนี่ย สภาพแบบดีเลยครับครับชิ้นงานดูดีมากนะครับ ผมว่าคุ้มกับทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปนะครับ ยังไงก็สนใจนะครับอีกทีนะครับ Best Goalkeeper Glove นะครับหรือร้าน Keeper Indie นะครับกรุงเทพหรือโคราชนะครับลองไปเช็คลองไปตามลองไปหาได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นของตูโต้นะครับชอบกดไลค์นะครับ subscribe ได้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีคลิปตามมานะครับช่วงนี้อาอาจจะ ช้าหน่อยนะครับมันงานเยอะนะครับยังไงก็จะพยายามนะครับเจียดเวลามาทำในสิ่งที่ชอบนะครับได้ให้อีกทีหนึ่งอ่า ผมไม่ได้ขายนะครับรุ่นนี้ยังไงก็ไม่ต้องมาถามผมว่า ผมมีไหมนะครับไม่ต้องถามนะครับก็มีแค่ตัวนี้ที่ขายต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ